สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเพื่อนๆ ที่ใช้มอไซค์ Deco Super Ace นะครับสำหรับอะไหล่ทดแทนมอไซค์รุ่นนี้นะครับ ก็ผมวิ่งไปแล้วทั้งหมด นี่ครับพามาดูครับ ปั๊บ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ผมวิ่งไปแล้วทั้งหมด 12,500 โลนะครับ อาจจะมองยากนิดนึง ก็ผมจะพามาดูอะไหล่ทดแทนของมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นะครับ จากการที่ช่างของ Deco Super Ace จากนครปฐมได้มา modify ปลดล็อกความเร็วให้รถผมนะครับ แล้วก็ผมได้สอบถามช่างไปว่า อะไหล่ทดแทนของมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้สามารถซื้อได้จากที่ไหนแล้วก็ใช้อะไรบ้างครับ ไปดูที่จุดแรกเลยครับ เป็น ผ้าเบรกนะเพื่อนๆ ผมจะใช้ไฟฉายของโทรศัพท์นะครับ ส่อง เนี่ยครับจานเบรกของ Deco เป็นจานเบรกแต่งนะครับ ซึ่งมีน็อตยึด3จุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อมาใส่เองก็ต้องซื้อจานเบรกแต่งนะครับ1จุด2จุด1จุดครับเพื่อนๆ นี่นะครับ1จุด2จุดครับ แล้วก็จุดที่3นะครับน็อตสีโครเมียมครับเพื่อนๆ1 2 3นะครับ เป็นจานเบรกแต่ง ส่วนผ้าเบรกช่างของโรงงาน Deco Super Ace ระบุว่าเป็น ผ้าเบรกของ Honda Nova นะครับ ใช้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ใช้ทั้ง จานเบรกหน้า แล้วก็ใช้ตรงปั๊มลูกสูบเบรกครับ ใช้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ เป็นผ้าเบรกของ Honda Nova นะครับ เราไปดูที่ล้อกันนะครับเพื่อนๆ ล้อมีเบอร์บอกนะครับ ตรงแก้มยางนะครับ เป็นล้อ ขอบ 12 นะครับ 120/70 ขอบ 12 นะครับ รถรุ่นนี้ไม่มียางในนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้เพราะว่าผมได้ไปปะยางมาเรียบร้อยแล้ว ยางผมแตกล้อหลังนะครับ ก็จะมีรู เป็นการปะแบบว่า ใช้เส้นใยอุดนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรอยแผลก่อน ผมขออนุญาตตั้งนะครับ อาจจะเอียงนิดนึงนะครับ ตก เข็นดูรอยแผลแป๊บนึงครับเพื่อนๆ มี ผมว่าผมตั้ง ขาตั้งคู่ดีกว่าเพื่อน ลืมไปเลย นะครับ ไม่มียางในนะเพื่อนๆ รถรุ่นนี้ไม่มียางในนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่ามียางในนะครับ ผมได้ยางแตกแล้วก็ไปปะเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเอาเครื่องยิงสวนเข้าไปนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เห็นยัง อันนี้เป็นการใช้เส้นใยอุดนะครับ เนี่ยครับ แบบไม่ต้องถอดล้อนะครับเพื่อนๆ ก็คือใช้เครื่องเจาะให้เป็นรูแล้วก็เอาเส้นใยตัวนี้ยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็เติมลมเข้าไปเหมือนเดิม ก็ จะทำให้ยางกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เขาเรียกว่าปะยางแบบ อันนี้เป็นยางเขาเรียกว่ายางเรเดียนอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เพื่อนๆที่ไม่มียางในนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้รถรุ่นนี้ไม่มียางในนะเพื่อนๆ บางคนยังไม่รู้เลยว่ามียางในหรือไม่มียางในก็ผมจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่ารถรุ่นนี้ไม่มียางในนะครับ Deco Super Ace Deco Syalla ตัว 2,000 วัตต์ไม่มียางในนะครับ ส่วนโช้คอะไรอย่างเงี้ยเวลาเพื่อนๆอะไหล่แบบเสื่อมสภาพไปแล้วอะเพื่อนๆสามารถสั่งจาก ตัวแทนจำหน่ายที่จำหน่ายรถไฟฟ้าแบรนด์ Deco ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสั่งจากโรงงานผ่านเว็บไซต์ Deco Green Energy ได้เลยนะครับ สะกดอย่างเงี้ยเพื่อนๆ www.deco แล้วก็เว้นวรรค green นะครับ แล้วก็เว้นวรรค energyนะครับ .com นะครับ เป็นเว็บของโรงงาน Deco เองนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ ทิ้งชื่อเว็บไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากสั่งอะไหล่นะครับ แบตเตอรี่เราก็ต้องสั่งจากโรงงานเท่านั้นนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมแมงกานีสออกไซด์นะครับ ก็ข้อดีของแบตเตอรี่รุ่นนี้ก็คือ จ่ายไฟได้ปริมาณมากๆ แล้วก็สามารถชาร์จไฟกลับได้ปริมาณมากๆเหมือนกันครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ร้อนไม่ไหม้ไม่ระเบิดนะครับ ก็คือปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ แต่ข้อเสียของแบตเตอรี่ ข้อเสียของแบตเตอรี่ลิเธียมแมงกานีส ก็จะมี 1 น้ำหนักตัวที่มากครับ เพื่อนๆดูดิก้อนเบ้อเริ่มเลย 2 ทำพิสัยได้ไม่ไกลมากครับ ก็ตามสเปคโรงงานเลยครับ ได้ 70-90 โลนะครับ ซึ่งตอนนี้มีแบตตัวใหม่ออกมาก็คือลิเธียมซัลเฟอร์นะครับ สามารถวิ่งได้ถึง 200 โลเลยนะครับ ในแบรนด์ดาโกะนะครับ ลิเธียมซัลเฟอร์อยู่ในช่วงเขาเรียกว่าวิจัยทดลองทดสอบอยู่นะครับ ก็คือยังไม่มีออกมาใช้แบบจริงๆจังๆนะครับ เพื่อนๆ ที่ใช้กันเยอะก็จะน่าจะเป็นลิเธียม LiPO4 นะครับ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ลิเธียมฟอสเฟต สามารถฟื้นฟูเซลล์ได้นะครับ เวลาเซลล์ใดเซลล์หนึ่งเสียนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นลิเธียมแมงกานีสนะครับ อีกอันหนึ่งที่นิยมก็คือลิเธียมไอออนนะครับ รถยนต์ก็มาใช้เยอะนะครับ โน้ตบุ๊กก็ใช้เยอะนะครับ นี่ผมจะบอกเพื่อนๆว่าผมวิ่งไปแล้วทั้งหมด 12,000 โลแล้ว เดี๋ยวนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันสะท้อนแสงอะ 12,000 โลแล้วนะครับ ก็ ยังขับดีอยู่ครับเพื่อนๆ แต่อย่าลืมนะเพื่อนๆ ผมจะบอกว่าเราไม่ควรชาร์จแบตทิ้งไว้นะครับ เราควรจะมีตัวนี้ครับเพื่อนๆ ตัวนี้เอาไว้กันแบตเสื่อมนะครับสำหรับผมนะครับที่ใช้งาน เป็นตัวนี้นะครับ ตั้งเวลาไว้ครับ ผมจะบอกเพื่อนๆว่าตัวนี้นะครับ ถ้า เพื่อนๆแบตเหลือ 74 โวลต์ เพื่อนๆก็ต้องตั้งไปที่ 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเพื่อนๆแบตเหลือ 72 โวลต์ เพื่อนๆต้องตั้งเป็น 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าแบตเพื่อนๆเหลือ 70 โวลต์ เพื่อนๆให้เพื่อนๆตั้งไปที่ 2 ชั่วโมงครับ ชาร์จ 2 ชั่วโมงครับ ถ้าเพื่อนๆเหลือแบตต่ำกว่า 70 โวลต์ ให้เพื่อนๆใช้ดุลพินิจแล้วครับ ต้องเกิน 2 ชั่วโมงครับ แต่ไม่ผมจะไม่ตั้งเกิน 3 ชั่วโมงนะครับ จะทำให้การชาร์จ ผมเคยชาร์จเกินแล้วก็มันเขียวกระพริบอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือมันก็สามารถตัดเองนะครับ แต่มันช่างโรงงานกับในคู่มือก็ระบุไว้ชัดเจนว่าไม่แนะนำให้ชาร์จทิ้งไว้นะครับ เพราะจะทำให้แบตเสื่อม อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้แบตเสื่อมก็คือการขับรถไปจนแบตเกลี้ยงเลยนะครับ แบตกระพริบจุด แบตขีดสุดท้ายครับ กระพริบกระพริบอ่ะ ใช้จนหมดแล้วก็รถดับอย่างเงี้ย เป็นการทำให้แบตเสื่อมประสิทธิภาพลดลงนะครับ อายุการใช้งานจะสั้นลงนะครับเพื่อนๆ คืนนี้ผมก็พาผู้โดยสารแก๊ปนั่งไปแล้วคนหนึ่ง ผู้โดยสารก็ถามผมว่ารถอะไรเงียบเงียบจัง เขาก็ให้เบอร์ผมไว้นะครับ ผมก็ให้เบอร์เขาไว้เพราะว่าเขาจะโทรมาให้ผมไปรับตอนเช้าที่คอนโดเขานะครับ ก็ไปได้ไกลครับเพื่อนๆ ไปได้ตามสเปคเลยนะครับ ถ้ากลางคืนอย่างเงี้ยรถไม่ติดเราบิดด้วยความเร็วคงที่นะครับ อย่างเบอร์2อย่างเงี้ยผม modify แล้ววิ่งได้ ประมาณ 74 75 นะครับ ถ้าเบอร์3วิ่งได้ 99 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดการเดินทางนะครับ แต่ความเร็วจริงอาจจะไม่ถึง 99 นะครับ อาจจะได้ประมาณ 96 95 ประมาณนี้ครับ แต่ว่าพอเรา modify แล้วอะ ปุ่มเขียวตัวเนี้ยเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย มันสามารถฉุดขึ้นไปได้อีกนะครับ น่าจะความเร็วน่าจะถึงประมาณ 104 105 เลยนะครับ ผมยังมีแรงฉุดขึ้นไปอีก เหมือนเขา modify แล้วเขาเอาความเร็วเบอร์4ไปใส่ไว้ในเบอร์3ครับเพื่อนๆ แต่พอผมกดปุ่มเนี้ยซึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นเบอร์4ทันทีเลย ในหน้าจอครับ ก็จะมีแรงฉุดขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะ ผมรู้สึกได้เลยครับ ผมรู้สึกได้นะครับ ส่วนอะไหล่ที่ทดแทนอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ครับเพื่อนๆ อันเนี้ยใช้แบบมอเตอร์ไซค์น้ำมันนะครับ ใช้น็อต ใช้ไขควงครับขันออกมาแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรก แล้วก็ไล่ลมเหมือน ไล่ลมแล้วก็ ปิดน็อตไล่ลมปิดน็อตเหมือนรถน้ำมันเลยครับสามารถทำเองได้นะครับเพื่อนๆไม่ยากครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับทั้ง ปั๊มน้ำมันเบรกหน้าแล้วก็น้ำมันเบรกหลังนะครับอันนี้น้ำมันเบรกหน้าอันนี้น้ำมันเบรกหลังนะครับสามารถทำเหมือนกันก็คือถ้าเราจะเปลี่ยนน้ำมันเบรกเปลี่ยนทุกๆ2ปีนะครับเพื่อนๆอีกนานกว่าจะได้เปลี่ยนครับแต่ถ้าใครรักษารถดีก็อาจจะเปลี่ยนปีละครั้งก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ผมยังไม่เคยถอดล้อนะครับผมลืมบอกอีกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งละเอียดมากวันนี้ก็คือ เวลาเพื่อนๆจะถอดล้อครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องใช้ไขควงขันฝาครอบล้อออกมาทั้งสองข้างก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพอขันออกมาแล้วเพื่อนๆจะเจอ น็อตนะครับซึ่งมันใหญ่มากผมลองเอา ผมลองเอา ไขประแจครับเบอร์19ยังไม่ได้เบอร์22ก็ยังไม่ได้นะครับมันอันใหญ่มากเพื่อนๆน่าจะประมาณเบอร์26 27เลยครับซึ่ง ผมไม่มีเลยอะร้านมอเตอร์ไซค์บางร้านก็ไม่มีมันลูกเท่านี้เลยครับน็อตมันอะมันใหญ่มาก ถ้าเพื่อนๆจะไปซื้อมาขันล้อถอดเองที่ ชอบซ่อมรถเองอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆซื้อ ลูกบล็อกใหญ่ๆมาวัดก่อนนะครับซึ่งมันใหญ่จริงๆครับเพื่อนๆมันไม่ใช่เล็กๆนะครับเนี่ยผมเอาออกมาให้ดู อันเท่านี้นะครับลูกเบิ่มเลย ใช้ประแจแหวนเบอร์17ประแจเบอร์17ก็ไม่ได้เบอร์19ก็ยังไม่ได้ต้องเบอร์ใหญ่กว่าเบอร์23เบอร์24แน่นอน ผมถามเรื่องการ modify แพ็คแบตเพิ่มเรียบร้อยแล้วผมก็จะมาบอกเพื่อนๆในคลิปนี้เลยว่าคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะเพื่อนๆแพ็คแบตสามารถทำได้ครับโดยใส่ที่ เราจะเอาตัวเนี้ย เขาเรียกว่าที่จับ คนซ้อนอะออกแล้วก็ มันจะยึดกับน็อตตัวนี้พอดีอะมันต้องสั่งทำมาแล้วก็มีแหลกท้ายยื่นออกมานะครับก็จะแพ็คแบตเพิ่มอีกก้อนหนึ่งก็แบตขนาดใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆช่างโรงงานสามารถทำได้นะครับผมถามเรียบร้อยแล้วแต่จะมีค่าทำเพิ่มขึ้นนะครับ ช่างโรงงานบอกผมว่าถ้าพี่แพ็คแบตเพิ่มอ่ะพี่ซื้อมอเตอร์ไซค์ได้เกือบคันหนึ่งเลยนะเพราะว่าค่าแบต ก็ก้อนละเกือบ 23,000 22,500 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่าทำประมาณ 8-9,000 อีกก็ราคาเกือบมอเตอร์ไซค์เลยแต่ผมก็ถามว่าผมไม่อยากได้มอเตอร์ไซค์ใหม่อ่ะเพราะว่าผมต้องการให้พิสัยมันไปไกลขึ้นกว่าเดิมอยากใช้มอเตอร์ไซค์คันเดียวเนี่ยแหละแต่ว่าไปได้ไกลๆอะไรเงี้ยเราไม่ต้องระแวงว่าแบตเราจะหมดกลางทางหรือ เรากังวลอะไรเงี้ยเราก็จะขับด้วยความสบายใจไงเพื่อนๆเพราะอย่าลืมว่าแบตอันนี้มันราคาครึ่งหนึ่งของมอเตอร์ไซค์คันนี้อยู่แล้วเพราะว่าแบตมันต้องแพงอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นลิเธียมนะครับเพื่อนๆซึ่งลิเธียมก็ ข้อดีข้อเสียของแต่ละลิเธียมก็จะแตกต่างกันลิเธียมในไทยก็มีมากมายนะครับ แต่ที่นิยมก็จะเป็นลิเธียมไอออน ลิเธียมแมงกานีสก็มีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของการจ่ายไฟที่เสถียรแล้วก็ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ลิเธียมไอออนก็อยู่ในพวกโน้ตบุ๊กพวกโทรศัพท์มือถือพวกรถยนต์ไฟฟ้านะครับลิเธียมฟอสเฟต4ก็ฮิตเหมือนกันครับเพื่อนๆก็อยู่ในพวกแบรนด์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพวกอีดิสันมอเตอร์ อีธานคราฟอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะอยู่ใน Zero Motorcycle ของ USA ก็ได้นะครับซึ่งคันพวกนั้นคันละ 7-8 แสนเลยครับวิ่งได้ประมาณ170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งเร็วครับ ผมไปเดินดูไบเทคเพื่อนๆมอไซค์ราคาขนาดนี้ไม่มีคันนะไม่มีรุ่นไหนที่ความเร็วได้เท่านี้เลยนะครับก็คือผมว่าคันนี้คุ้มราคาคุ้มราคาแล้วเพราะว่าหนึ่งความเร็วที่ให้มาก็ถือว่าดีกว่าเพื่อนแล้วก็พี่ใส่ก็ดีกว่าเขาหน่อยนึงนะครับเพราะว่าผมไปดูในไบเทคที่ผมทำคลิปลงไปก่อนหน้านี้ในช่องผมอะ มอไซค์ ที่อยู่ในไบเทคอะเขาวิ่งได้แค่ประมาณ50-60 กิโลเมตรเองนะครับแถมความเร็วได้เต็มที่แค่60 ถึง 70 ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองนะครับซึ่งคันนี้รุ่นนี้เร็วกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ออกแบบ